นี่เป็นสถูปรามคาม เป็นสถูปที่ ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุมาตั้งแต่ สมัย พุทธกาล แล้วก็ได้มาจนยุค 235 สมัยที่พระเจ้าโศกมหาราชได้มา แต่ก็ พญานาค ที่ดูแลสถานที่ ก็ขอร้องให้แก่ พระเจ้าโศกมหาราชว่าที่ตรงนี้เป็นเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุที่อยู่นี้ก็เป็นที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของ พญานาคทั้งหลายก็ จึงไม่ อนุญาต ให้ ที่จะนำพระบรมสารีริกธาตุจากที่นี้ไป ดังนั้นก็เรามาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมีงานแล้วก็ ปฏิบัติก่อนนะครับนะครับมาถึงแล้วก็จะได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุ ที่อยู่ด้านในสถูปนี้นะครับก็จะ ทุกท่านตั้งใจอิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอบูชา พระบรมสารีริกธาตุ ที่ประดิษฐานไว้แล้ว ในรามคามสถูป ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า เกิดปัญญาญาณ ในชาตินี้ด้วยเทอญ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะโมตัสสะภะคะวะโต